หน้ามันปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ที่หน้านะครับแต่มันอยู่ที่ภายในร่างกายของคุณเพราะมันคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าร่างกายคุณกำลังเครียดความมันก็คือสัญญาณบางอย่างที่ร่างกายกำลังบอกคุณให้รู้ตัวคนที่มีปัญหาหน้ามันหลายคนก็มักจะโทษครีมโทษโฟมล้างหน้าว่าไม่ดีคุมความมันได้ไม่อยู่หมัดแต่ความจริงแล้วต่อมน้ำมันบนหน้าของเราเนี่ยมันไม่เคยฟังคำสั่งจากสกินแคร์เลยนะฟังเพียงแต่ฮอร์โมนและสัญญาณจากระบบประสาทเท่านั้นนั่นหมายความว่าความเครียดทำให้ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงและฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงคือสัญญาณสำคัญในการสร้างน้ำมันในร่างกายของเรานอนดึกสูบบุหรี่หรือแม้แต่กระทั่งการดูดบุหรี่ไฟฟ้าเป็นต้นเหตุสำคัญในการทำให้ร่างกายของเราผลิตไขมันออกมามากเกินบนใบหน้ารวมไปถึงการใช้โฟมล้างหน้าที่แรงเกินไปจนทำให้ผิวหน้าของเราแห้งเกินหลังจากล้างหน้ากระตุ้นให้ร่างกายของเราผลิตไขมันบนหน้าออกมามากขึ้นซึ่งหลายคนก็ยังเข้าใจผิดว่าการที่หน้ามันคือการบ่งบอกว่าผิวหน้าชุ่มชื้นแต่จริงๆแล้วน้ำมันกับน้ำบนใบหน้าของเรามันคนละเรื่องกันเลยนะครับน้ำมันที่มากเกินไปบนหน้าของเราไม่ได้ช่วยผิวแข็งแรงขึ้นแต่กลับเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวอุดตันบนใบหน้าทำให้สิวเห่อทำให้ผิวอักเสบได้ง่ายที่สำคัญเลยน้ำมันที่ค้างเติ่งอยู่บนใบหน้าของเราสามารถถูกออกซิไดซ์ด้วยอากาศหรือแสงแดดกลายเป็นสารที่กระตุ้นการอักเสบบนใบหน้าของเราทำให้ผิวแดงผิวแสบและไวต่อแสงหรือสามารถกระตุ้นให้ฝ้าบนใบหน้าของเราเข้มขึ้นได้เลยนะครับหรือถ้าจะสรุปฟังง่ายๆคือน้ำมันบนหน้าของเราไม่ใช่เกราะป้องกันผิวแต่มันคือต้นเหตุของความพังบนใบหน้าของเราแบบที่ไม่รู้ตัวและคุณควรจัดการมันให้อยู่หมัดห้ามมองข้ามเด็ดขาดต่อไปนี้คือวิธีการดูแลผิวหน้ามันแบบตรงจุด หนึ่ง ใช้โฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนไม่แรงเกินไปแต่ต้องมีส่วนผสมของกรดซาลิซิลิกเปิดทางระบายน้ำมันออกจากใบหน้าของเราไม่ให้เกิดการอุดตันอันเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวอุดตันและสิวอักเสบ สอง บำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื้นด้วยมอยเจอไรเซอร์แบบอ่อนโยนไม่หนาเตอะเกินไปเพราะผิวที่ชุ่มชื้นช่วยให้ผิวหน้าของเราสมดุลจะเป็นการหยุดการผลิตไขมันส่วนเกินออกมาบนใบหน้าเรา สาม กันแดดแบบเนื้อ matte กันแดดแบบ Pure Physical ที่มี zinc และอลูมิเนียม starch ซึ่งเป็นสารสำคัญในการช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าของเราและสี่ที่สำคัญมากคือการพักผ่อนเพียงพอเพื่อลดความเครียดเพื่อลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายของเราถ้าฮอร์โมนดีต่อมไขมันสงบผิวคุณจะดีขึ้นการอักเสบก็จะลดลงอย่าลืมนะครับหน้ามันไม่ใช่เรื่องของภาพภายนอกต่อไปแต่มันคือเสียงบอกจากภายในที่กำลังบอกคุณว่าร่างกายคุณเหนื่อยเกินไปคุณมีความเครียดสะสมเยอะเกินไปและคุณกำลังดูแลผิวหน้าอย่างผิดวิธีนั่นเองถ้าคุณฟังมันให้ดีรู้จักที่จะแก้ไขผิวคุณจะกลับมาดีขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิดเลย
ถ้าอยากจัดการฝ้าและฟื้นผิวแบบเห็นผลจริง ผมแนะนำต้องดูแลทั้งภายนอกและก็ภายในคู่กันพิกโนติก้าอาหารเสริมลดฝ้า ที่รวมสารต้านอนุมูลอิสระแรงสูง ฟื้นผิวลึกระดับเซลล์ กระตุ้นคอลลาเจน ลดการอักเสบในผิว ที่เป็นต้นตอของฝ้าโดยตรง Bright Meliora Serum เซรั่มลดฝ้าเข้มข้น รวมสารสกัดกว่า สิบเอ็ด ชนิดในขวดเดียว เช่น Tranexamic Acid Licorice Niacinamide จัดการฝ้าจากหลายกลไก ตั้งแต่ลดการผลิตเม็ดสี ปรับสมดุลผิว ไปจนถึงฟื้น barrier ให้ผิวแข็งแรงไม่กลับมาหมองคล้ำ คุณมีฝ้าเรื้อรัง ผิวโทรมหรือผิวไม่ตอบสนองต่อสกินแคร์ทั่วไป ให้ลองได้สูตรลับลดฝ้าของ DRO ดูแลทั้งภายในด้วยพิกโนติก้าและภายนอกด้วย Bright Meliora Serum ถ้าสนใจสูตรที่หมอโอเลือกเองกับมือทักมาได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างทีม DRO พร้อมดูแลคุณด้วยความเข้าใจจริงๆ